ไอ้เหี้ยไอดีซันนี่ไอดีของมึงไม่เป็นของกูแล้วไอ้เหี้ยมาครับสวัสดีผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการกระซิบรายการที่เป็นกระซิบอยู่ข้างหูคุณแล้ววันนี้เราไปอยู่กันในเกมสักกะดูดสักกะดูดนะครับเกมนี้ผมยืมซันนี่มานะครับเกมนี้ผมไม่ได้มีนะก็แบบว่ายืมซันนี่มาอัดคลิปกันสักหน่อยสำหรับเกมสักกะดูดเป็นเกมที่เกี่ยวกับเกมที่ปลูกแบบสมุนไพรสีเขียวแบบนี้นะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาไปขายแล้วก็ซันนี่มันบอกว่าเกมนี้มันทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะแบบมันบางทีมันไม่ใช่แค่เกมปลูกใช่ไหมบางทีมันมีอะไรหลายอย่างทำได้เยอะซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรได้เกมนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันทำอะไรได้เดี๋ยวเอาว่าเราค่อยๆมาเล่นกันพร้อมกันเลยอันดับแรกเลยเนี่ย Auto Day in the Paradise Get the Templars from the store Lex and มันบอกประมาณว่าอีกวันในสวรรค์หยิบเครื่องมือตัดแต่งชั้นวางจัดเก็บและ เก็บเกี่ยวกับพิซซ่าวันโตเต็มที่นะครับเราจะต้องทำพืชสวัสดิ์พืชนะครับทำพืชสวัสดิ์พืชโอเคอันดับแรกเราจะต้องหยิบกรรไกรใช่ไหมหยิบกรรไกร หรือว่ามันคือเครื่องตัดกิ่งหรือมันผมไม่รู้อ่ะอ๋อนี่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 เครื่องตัดกิ่งโอเค เราจะเอานี่มาแล้วก็น้ำโอเคเราก็จะตัดแต่งกิ่งเหรอ ด้วยการกด E เหรอไม่ใช่ใช่ป่ะ เฮ้ยหรือว่าใช่วะเฮ้ยสามารถ AD เพื่อหมุนกระถางได้เฮ้ยแล้วกระถางด้านล่างหมุนจริงๆเลยเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรโอเคเราตัดแต่งกิ่งก่อนใช่ไหม ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง ตัดกิ่งยังไงพี่ครับคุณปู่เนสัน สวัสดีเบิร์บค่อยมาคุยกับฉันหลังจากที่ได้ทำทุกอย่างในรถ RV เสร็จเนาะโอเคไอ้เหี้ยกูจะถามว่าตัดแต่งกิ่งยังไงอ๋อ อ๋อกูเข้าใจแล้วอ๋อนี่นี่นี่อ๋อนี่ตัดแต่งกิ่งโอ้ โอเค เรียบร้อยโอเคหลังจากเราตัดแต่งกิ่งเอ้า ถ้าแต่งกิ่งทั้งหมดมันก็จะหายไปหมดเนี่ยโอเคหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเอาไปแพ็คนะ แพ็กเกจส่งลูกค้า product packaging แพ็คใส่ รูดซิปใส่ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูต้องมาแพ็คแบบนี้ทุกอันเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมันมีแบบเครื่องแพ็คอัตโนมัติอะไรงี้ไหมวะสินค้าจะเป็น product ที่ดีนะ product นี้จะมีชื่อว่า ซิปหน่อยสิ ซิปหน่อยสิมาแล้วซิปหน่อยสิโอเค หลังจากเราแพ็คเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ output ออกมาเป็น OG Crush แล้วก็หยิบมาเลยโอเค โอเคต่อไปมันก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะเอา water เอาถังน้ำไปเติมน้ำที่ซิงค์อ่าฮะ โอเค แล้วก็เอาน้ำตรงเนี้ยไป ลดต้นอื่นๆด้วยการกด E อ๋อ ไหนรถไง How to รถอ๋ออ๋ออ๋อต้องเอียงอ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ยเกมแม่งเจ๋งว่ะมันต้องแบบเอียงอ่ะกด AD เอียงน้ำเติมอ่ะไอ้เหี้ยแถมต้องลดให้ถูกจุดด้วยนะ อารมณ์แบบตีบ้านใน Fortnite อะไรเงี้ยโอเคหลังจากเรา flip เสร็จปุ๊บมันก็จะ ตอบ message ของลูกค้าบนมือถือ เปิดมือถือกด M ป่ะกดอะไรกด Tab เพื่อเปิดโอเคเราต้องตอบ message ของลูกค้านะคนแรกก็จะเป็นแอดดี้แอดดี้บอกว่า hello หลังจากคุณได้ OG 2 Crush แล้วเนี่ยฉันสามารถจ่ายให้นายได้ถึง60 ดอลลาร์เลยนะ No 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 แป๊บนึงดูข้อเสนออื่นก่อนจากดอง น้องว่า2 OG ดอลลาร์อ่ะเอ้ย2 OG เนี่ยฉันจะจ่ายให้นายได้90 ดอลลาร์เลยนะ เฮ้ยแล้วก็โจจ่าย120ไอ้เหี้ยกูเอาโจไอ้สัตว์แม่ง เอ้ยนัดรับเหรอ มันต้อง โอ้มันไม่สามารถกลางคืนได้เหรอ กลางวันก็กลางวันเลยดิมา ดิวฉันจะไปพบนายที่หลัง pawn shop ระหว่าง6โมงเช้าจนถึง12นาฬิกาจนถึงเที่ยงวันนะ โอเคได้เราจะต่อไปเราจะต้องไปที่ pawn shop ใช่ไหมถ้าเราดิวหมดเลยอะ ได้ปะ เนี่ยดิวแอดดี้ ไม่ได้มันจะเวลามันจะชนกันปะวะ ไม่รู้อ่ะกูดิวหมดเลย โอเค ไอหมอนี่ไปที่ หลังปั๊มน้ำมัน ส่วนไอหมอนี่ไปที่ไม่ใช่โจไอหมอนี่ไปที่ ด้านนอกของ Blue House โอเค เราจะต้องคำถามคือเราจะต้องไปยังไงอะวิ่งไป แล้วแผนที่ไม่มีอะแล้วตอนนี้6โมงเช้าอะอ๋อหรือว่าเราต้องขับรถไอ้รถคันนี้ไปวะใช่ไหมเราขับรถ RV ของเราไง ใช่งั้นเราก็จะไม่ได้มาเจอคุณปู่คนนี้ดิมันไม่ได้คุยกับกูนะขับรถใช่ไหม ถ้ากูเข้าใจผิดแล้วนะถ้ากูเข้าใจถูกนะขับรถไม่ได้เหรออ๋อนี่โอเคอ๋อเราต้องรับงานทั้งหมดอยู่แล้วแล้วเราก็มาคุยกับไอ้บลูเนลสันเนี่ย โอเคสวัสดีบาร์บี้ วันนี้เป็นยังไงบ้าง Lovely day I and it โอเคใช่ แล้วก็วันนี้ได้มุ่งหน้าไปที่ เมืองกับซัมดิวกับดิวบางอย่างบางทีนายอาจควรจะเอาบางอย่างจากฉัน ไปด้วยฉันมีธุระกับ คนที่พักอยู่ในโรงแรมบอกพวกเขาว่าคุณมาที่นี่เพื่อมา วัสดุของเนลสันโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นถ้าเกิดว่านายกำลังมองหา Spy Supply for yourself หมายถึงอะไร สิ่งของใดๆสำหรับตัวเองเพียงแค่ส่งมาให้ฉันเห็นเอาล่ะชีสบ๊อบบี้ให้รู้สึกเป็นอิสระและเอารถของฉันไปโอเคไป ทีนี้กูขี่ได้แล้วใช่ไหมนี่ไงเอาไม่ใช่คันนี้เหรอคันไหนอะคันนี้เหรอโอ้คันโอ้กูอยากขับ RV เฮีย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยขับงี้เลย โอ้ยโอเคเราจะต้องไปกันที่ทราวน่าจะไปทางนี้แหละไม่งั้นป้ายมันไม่ชี้ตรงนี้หรอกโอเคไปกันเลยไอ้เชี่ยแม่ง ไอ้เชี่ยแม่ง road trip ไอ้สัตว์เชี่ยเป็นไงโอ้โหยนี่เป็นสิ่งที่ซันนี่บอกว่ามันทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยไม่รู้กูรู้สึกว่ากูว้าวกับการขับรถเกมนี้มากอะไม่รู้ดิมันเหมือน GTA อะไรประมาณนั้นเลย GTA แบบภาพไม่ใช่ GTA แบบภาพประมาณว่าโบกโปรโตคอลอะไรประมาณนั้นน่ะโอเคเราเข้ามาถึงเมืองแล้วโอเคเรามี หลัง gas station ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอว่าไปแล้วนี่ชนเลยเฮีย ไหนดูนี่ว่าหลัง gas station เนี่ยมันอ๋อนี่ไงเอ้ยมึงคือแอดดี้ใช่ไหม เฮ้ยแอดดี้ เรามา complete deal กันดีกว่านะ เอาละอ๋อขั้นตอนก็คือการลากนี่มาใส่นี่แล้วก็ ยานพาหนะอะไรอะไรวะเฮ้ยไม่ใช่ กูต้องอันเดียวเออใช่ไอ้เหี้ยกูให้มึง8อันไม่ได้ ขอบใจมากเอ็ดดี้ ไปแล้วกูมีงานต้องทำกูมีหลายคนนะเฮียต่อไปเราจะต้องไปกันที่ paint shop มันนะ อันนี้อะไรเอ่ย hardware store ไม่ใช่ police เฮ้ยดูว่าสถานีตำรวจวะ เอ๊ะผมว่าสถานีตำรวจดิ โอ้ Officer รีโอครับสวัสดีครับ Officer รีโอสวัสดีครับสวัสดีไม่ทราบว่ารถสวยดีขโมยไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมากครับไม่รบกวนแล้วโอเคเราจะไปกันที่หลัง paint shop แล้วแต่มันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ย hotel นี่มันมีคนบอกว่าเราสามารถที่จะเดินไปเอาของได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรอ๋อนี่ไง คนที่เข้ามาอันนี้เราสามารถที่มาเอาของที่ตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราต้องส่งงานให้เสร็จก่อนวะ ทำไมมัน hello กูอย่างเดียวอะ กูไปเอาของ เออน่าจะต้องส่งงานให้เสร็จก่อนมั้ง เราไปส่งงานก่อนแล้วกัน อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง hello มันอ่านว่า pen เนี่ยมันอ่านว่า pole มันอ่านว่าอะไรไม่รู้โอเคช่างแม่งอะ behind behind แปลว่าข้างๆเหรอ behind แปลว่าข้างหลังใช่ไหม behind อ๋อใช่ behind แปลว่าข้างหลัง สวัสดีโจ complete deal เอาไปหนึ่งอันเอาไปเสพแกเป็นคนที่ให้ฉันเยอะที่สุดเลยนะ แม่ง เฮ้ย ซูดเข้าไป รู้ไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าพัสดุอะไรเขาเรียกว่า ซิปอะไรนะซิปหน่อยได้ไหมอะไรวะกูตั้งชื่อ product กูว่าอะไรวะกูลืมไปแล้ว แล้วก็ต่อไปเราก็ต้องไปหลัง Blue House ไม่ใช่ ใช่หลัง Blue House Blue House บ้านสีฟ้านี่ไงมีหลังเดียวมึงจอดรอมึงรอกูหน้าบ้านเลยป่ะเนี่ยโอ้ใช่ใช่ใช่มึงรอกูหน้าบ้านเลยนี่หว่าโอเคมาเอาไป save เอ้ย เสขอซิปสักที นั่นแหละ ยอด เยี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไป Open the Contact App Contact อ๋อแล้วก็เราก็จะมีที่ติดต่อของไอ้พวกค้ายาพวกนี้นะจากนั้นเราต้องไปเอา ซิม ตัวอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งใกล้ๆกับ doctor office นะใกล้ๆกับโรงหมอโอเคปิดโทรศัพท์แล้วทำไมกูต้องลงรถเวลาปิดโทรศัพท์อะ โอเคแล้วเราก็จะต้องไปกันที่ใกล้ๆกับโรงหมอเนี่ย doctor F officer office นี่อะ นี่คือ โรงพยาบาล ใกล้ๆก็คือตรงนี้ใช่ไหมเอาไม่ใช่อะ ไม่ใช่อะหรือว่าไอ้หมอนี่วะ อันนี้มันหมอไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงเซลซีอ๋อเซลซีมัน ชื่อคนเหรอวะโอเค ฉันสามารถที่จะ interrupt you free ฉันสนใจอยากจะได้ตัวอย่างฟรีจะได้ไหมตัวอย่างฟรีเหรอ มึงขอตัวอย่างฟรีจากกูเหรอ กูต้องให้มึงใช่ไหมเนี่ยตัวอย่างฟรีหมายถึงอันเนี้ยเหรอ โอเค ไหนดูสิ เนี่ย product ซิปหน่อยได้ไหมได้ ได้แจ๋งเลย คุณจะได้ยินฉันจากลูกชายของฉันอะไรวะ จากนั้นเราจะสามารถที่จะ ไปอ๋อ ลูกชายมึงอยากโดบโอเคได้ เลยเชลซีเดี๋ยวพี่จัดให้ลูกชายมึงทำงานอยู่ร้านฮาร์ดแวร์ มึงทำงานอยู่ร้านฮาร์ดแวร์ใช่ไหมมึงคงจะเป็นลูกชายของเซลซีใช่ไหม มาแล้วมาเอ้ยไม่ใช่กูไม่ได้ซื้อของ มึงลูกชายเซลซีไม่ใช่เหรออ้าว อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ใช่สัตว์กูอ่านผิดไอ้เหี้ยมันบอกว่าให้ไปซื้อ soil จากฮาร์ดแวร์นะ soil ก็คือน่าจะเป็นเกลือนะโอเคซื้อมา2อันโอเคโทษทีสัตว์กูนึกว่ามึงอยากเสพโอเคโทษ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 กูขอโทษจากนั้นเราต้องไปคุยกับ คุณปู่ uncle contact ของที่ติดต่อของปู่ต้นที่โมเตลก็คือที่โรงแรมโอเคน่าจะเป็นตรงที่เราไปแวะเมื่อกี้อะนะ ไอ้ตรงที่มันมีคนหน้าเดือนๆอยู่ที่มันเป็นอันนั้นอ่ะ นี่ไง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 ตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอ้หน้าเถื่อนๆเนี่ยมาคุยกับคนนี้ใช่ไหมกูต้องการอะไรฉันมาที่นี่เพื่อของของคุณลุงเนสัน โอ้ใช่ และคุณต้องจ่ายมันใช่ไหม จริงๆแล้วฉันจ่ายมันแล้วไม่ไม่ไม่นายไม่ได้จ่ายแล้วก็ไอ้เนลี่เนี่ยมันติดหนี้เราอยู่ปุ๊บอ้าว แล้วก็ body search เฮ้ยเราสามารถที่จะค้นตัวได้เหรอ เฮ้ยค้นตัวได้เหรอ เฮ้ยค้นตัวเหรออะไร อ๋อซ่อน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 อ๋อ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 ตำรวจมาค้นตัวเหรอแล้วตำรวจมาค้นตัวทำกูทำไมตอนเนี้ยเอาแล้วมึงมาไงเนี่ยโอ้คุณใสสะอาดนั่นเป็นเวลาที่ดีเลยฉันหวังว่านะแต่คุณฉันรู้นะว่าคุณและปูนะกำลังมีบางอย่างเกี่ยวกับบลาบลาบลาแล้วก็มันจะดีกว่านี้ถ้าคุณดูกลับไปที่เมืองนี้บลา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 กูไม่คุยกับตำรวจไอ้สัสโอเคแล้วเราก็ได้ของจากไอ้นี่มาแล้วกูยังอ่านไอ้นี่ไม่จบเลยตำรวจมาค้นตัวผิดเวลามากเลยเฮียโอเคแล้วเราก็ได้ยามาเป็น เพสโดนะเป็นยาพาราแล้วก็จะเป็น OG แบบว่าซีด <laughs> ไอ้เหี้ย OG ซีดแล้วก็จะมีเป็น soil อันนี้เราซื้อมานี่หว่าโอเคหลังจากนั้นเราจะต้องขับกลับไปที่ Rich หรือว่าชายหาดเออไม่ใช่กูอ่านผิดแน่นอน มันอ่านว่า range จริงๆแล้วมันอ่านว่า range นะแปลว่าฟาร์มอะไรมันก็เอาง่ายๆกลับไปหาคุณปู่เนอร์ริสของเราไปเอารถ RV ของเรากูว่ากูต้องได้ขับรถ RV แน่ๆเลยกูไม่อยากจะขับรถกระบะกูอยากจะขับรถ RV ไอ้เหี้ยกูจะได้ปลูกของกูไปด้วยปลูกในรถแล้วก็ขี่เดินทางไปด้วยไอ้เหี้ยแม่งคันที่รถไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางนี้เหรอ ไอ้ห่าเอ้ยเพลงมันช่างชิลเหลือเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเกมไหนก็พลิกคว่ำได้หรือนี่ถ้าเกิดว่ามันใช่กูจริงๆเนี่ยถ้ากูเล่นเกมนี้นะแม่งรถต้องบินได้ไอ้เหี้ย โอเคแล้วเราก็กลับมากันแล้วถึงที่คุณปู่โนเวสแล้วโอเคเราก็จะต้องไปคุยกับมันนะ โอเค ไปหา Uncle โนเวสกันโอ้เป็นไงบ้างคุณไปที่เมืองมาแล้วใช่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 ฉันได้บังเกตจากพาร์ตี้กอยอ๋อเหรอมันก็ไม่ต้องกังวลไปคือแบบว่าฉันจะเคลียร์กับพวกเขาไม่ช้านี้ขอบคุณที่เอาของมาให้ฉัน แล้วก็ พวกเราจะปล่อยให้คุณจัดการเอง เราจะปล่อยให้คุณจัดการเองเจอกันพรุ่งนี้นะป๊บ โอเคเจอกันพรุ่งนี้นะลุงโอเคต่อไปเราจะต้อง ปลูกพืชในบ้านของเรา ใช่ถูกไหม เฮ้ยเราสามารถที่จะเก็บใบได้ด้วยวางบนเตียงเลยแล้วเราจะเอาดินจากไหน How to ปลูกพืช หรือว่าแพ็ควะไม่ใช่ วิปเปอร์ เติมน้ำเหรอเออใช่น่าจะเติมน้ำนะมันไม่มีดินแล้วเราจะปลูกไงอ๋อ ไอ้เหี้ย soil เกลือพ่อมึงไอ้เหี้ยถ้าไปปรุงอาหารกูตายไปแล้วไอ้เหี้ย soil แปลว่าดินไอ้เหี้ย เออเฮ้ยแม่งต้องรูดซิปเองด้วยนะ click to drag and cut ว้าวเกมแม่งน่าละเอียดเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ถุงเดียวพอ โอเคแล้วก็เติมน้ำจริงๆเราควรจะปลูกก่อนดิ ใช่ไหม หยอดมันเข้าไป หยอดเมล็ด โอเค แล้วก็ทำการ กบดิน โอ้เหี้ยเกมแม่งละเอียดไอ้สัตว์ โอเคแล้วก็เติมน้ำ ปึ๊บ แล้วก็รดน้ำโอ้ ตึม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 แล้วก็เอาหัวของมึงไปบนเตียงตอนนี้คุณพร้อมแล้วโอเค นอน เฮ้ย เฮีย เฮ้ยชิบหายแล้ว มึงชิบหายแล้วเบิร์บ เฮ้ยเบิร์บหนีดิเบิร์บ เบิร์บ ไอ้เหี้ยเบิร์บมึงหนีไปเบิร์บ ไอ้เหี้ยแม่งเกมค้างไอ้สัตว์กู stuck อ๋อ ต้องกูออกก็ได้ไอ้เหี้ย โอ้ last save คือ33 นาทีดีแล้ว โอ้ยบ้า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 ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหลุงเนเวสกูไอ้เหี้ยกูกำลังอ๋อ shit เอากูจะรอไปสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเผื่อมันออกมาได้อะไรเงี้ย ในระหว่างที่รอมได้ทำการเรียนดูอย่างลิงโก้จนจบไปแล้ว5 นาทีไอ้เหี้ยแม่งมันยังไม่มาเลยมันยัง stuck อยู่นอกหน้าจอดำอยู่เลยก็โอเคก็งั้นก็คงจะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะแม่งเอ้ย ไหนลองกดออกไปดิทรมานขนาดนี้ไอ้เหี้ย last save 43 นาทีที่แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้อะมันค้างอะโอ้ shit ตื่นมาปุ๊บ โอ้โหแม่งเราจะไม่สวัสดีแต่เราจะลาก่อนนะโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องคงจบลงแต่เพียงเท่านี้ไอ้เชี่ยกูต้องเล่นใหม่วะเนี่ยโอเคก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันต่ออาจจะอีกสัก part สอง part นะผมจะหาอะไรทำผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างซันนี่มันบอกว่ามันทำอะไรหลายอย่างก็เดี๋ยวเราจะพากันทำกันถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าจะคอมเมนต์ให้ผมเล่นต่อหรือว่าใครมีความรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ